ทีเด็ดร่าง ทองวันนี้นะครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับกับผมเอ็มร่างทองนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามาสรุปผลกันนะครับเมื่อคืนนะครับที่วิเคราะห์กันไปนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็คือเป็นคู่ระหว่าง เอมิเลียนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเรียวโอบิโตนะครับผมในศึกลาลิก้าสเปนสองนะครับก็เป็นไปตามเป้าที่ตั้งกันไว้นะครับก็คือเป็นเสียงสูงนะครับในเวลานะครับผมก็หวานกันไปนะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็จะมาวิเคราะห์อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นคู่ระหว่างเยอรมนีครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของฝรั่งเศสนะครับในศึกยูฟ่า เนชั่นลีกนะครับเตะวันนี้สองทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานล่าสุดที่เคยพบกันมานะครับคู่นี้นะครับ พบกันมาห้านัดนะครับชนะไปสองนะครับเจ้าบ้านอย่างเยอรมนีชนะไปสองครับเสมอหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้ไปสองนะครับผมส่วนผลงานล่าสุดของเยอรมนีนะครับเจ้าบ้านนะครับ ห้านัดล่าสุดที่เคยเตะมานะครับก็ตอนนี้ก็มีผลงานอยู่ที่มีชัยชนะอยู่สองนะครับแล้วก็เสมอสองนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับทีมเยือนอย่าง อย่างฝรั่งเศสล่ะเป็นยังไงบ้างครับเรามาดูกันก็คือชนะมีชัยชนะที่สอง สองนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับ ส่วนคู่นี้นะครับมีผลงานห้านัดล่าสุดที่สูสีกันมากเลยนะครับก็ส่วนตัวผมแล้วนะครับฟันธงไปเลยนะครับเสียงสูงแรกหรือย้ำซิงเกิลหลังนะครับสามารถไปได้แน่นอนนะครับผมพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับ อยากเป็นสายดนตรีสดซิงเกิลหน้าซิงเกิลหลังนะครับผมหรือว่าอยากได้ตัวละครลับหรืออยากได้มากกว่านี้ก็ add เข้ามาได้เลยนะครับ แอท โอ วี สี่สิบห้า นะครับพิเศษไปกว่านั้นนะครับพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะมีตำราคัดบอลแบบเซียนบ้านเวิร์คลาสให้นะครับเป็นหนังสือแบบนี้ครับหนึ่งเล่มให้ไปทั้งหมดสองร้อยหน้านะครับคัดบอลแบบเซียนให้นึกถึงเรานะครับบ้านเวิร์คลาสนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์กันก็ได้นะครับว่าจะจะได้คู่ไหนหรือว่า อยากจะให้มาวิเคราะห์ตัวไหนอีกนะครับก็วันวันนี้ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วเจอกันในบ้านเขียวตรงนี้นะครับผมสวัสดีครับ